เราจะเคยได้ยินนะ Ducati ไมล์20,000 โลนี่แปลว่าขี่ไม่ได้แล้ว มันพังแล้วมันไม่สมบูรณ์แบบแล้วมันนู่นนู่นนี่นี่นั่น นั่นคือความคิดของคนที่กลัวการ service นะครับ ไม่ว่ารถอะไรก็ตามไม่ต้องเป็นรถ Ducati หรอก ถ้าเราขี่อย่างเดียวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเดียว รถมันจะไม่มีทางสมบูรณ์แบบอย่างที่รถมันควรจะเป็นเลย เพียงแต่ทำไมเรามักจะได้ยินอย่างนั้น 20,000 โล แล้วรถมันวิ่งไม่ได้ละ
ออกบิ๊กไบค์อย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
Ducati จะออกอาการอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเรา service ไม่ถูกต้องหรือ service ไม่ถึง คันนี้เลขไมล์นะครับ อยากจะขิงเหลือเกิน 33,400 กิโลเมตรนะครับสำหรับคนที่บอกว่ากลัวการ service กลัวนู่นกลัวนั่นกลัวนี่จะบอกว่าโอ้โห รถมันวิ่งไม่ได้แล้ว ผมอยากจะบอกว่าลองเอาคันนี้ไปวิ่ง ผมกล้าพูดเลยว่าวิ่งดีกว่าพวกรถหลักพันโลยังไม่เคย service เสียอีก ถามว่าเพราะอะไร แนวคิด mindset ง่ายๆเลยนะครับ รถมันจะมีเรื่อง run-in เดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์ยุคใหม่เขา run-in กันพันโล แต่ผมยังมีความเชื่อว่าคำว่า run-in น่ะมันคือ 10,000 โลนะครับ 10,000 โลคือทุกอย่างมันจะเข้าที่ของมันละ แต่พอถึงเวลาหมื่นโลหมื่นกว่าโลปุ๊บ แล้วเราลองไป service เลย service ในค่ามาตรฐานที่มันควรจะเป็นเหมือนเป็นการ reset ทุกอย่างกลับไป รถมันจะวิ่งดีกว่ารถหลักพันที่ไม่เคย service เสียอีก นั่นเป็นเรื่องปกติและเป็นข้อเท็จจริงนะครับ โดยเฉพาะ Ducati มันจะออกอาการแบบชัดเจนมาก เพราะว่า 1 เป็นสายพาน timing 2 เป็นระบบวาล์ว desmodromic Ducati เนี่ย เป็นรถที่ลูกสูบกว้าง ชักถี่ ซอยยิกเลย แล้วก็ใส่ desmodromic เพื่อให้ต้นมันตวัดไว เพราะว่า desmodromic จะไม่มีสปริงวาล์วในการเพิ่ม load เหมือนรถปกตินะทำให้รอบมันแวดไว ถ้าถึงเวลาที่ต้อง service และเราไม่ยอมทำสิ่งที่เกิดขึ้นคือกำลังมันจะหายไป ขับได้ขี่ได้ แต่จะรู้สึกว่าเออทำไมมันเริ่มกระตุก มันเริ่มกระเด้า มันเริ่มอัตราเร่งไม่ติดมือนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะรถไม่เคย service บางคนเข้าใจว่ารถนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแค่อย่างเดียวขี่ไปเรื่อยๆ ไม่มีวันพัง มันไม่พังหรอกแต่ performance มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคันเนี้ยจะบอกเลยว่า 30,000 โลก็จริง แต่ตอนเนี้ย ศูนย์ Ducati บางแคตั้งอยู่ข้างๆดีเจริญยนต์เลยนะครับ ก็จากการเปลี่ยนสายพาน timing reset timing นะครับ สายพานใหม่ๆอ้อๆระบบวาล์วตั้งวาล์ว desmodromic เรียบร้อย reset AF reset ตามค่ามาตรฐานที่ Ducati กำหนดมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือไมล์30,000กว่าโล เดี๋ยวลองสตาร์ทนะ ติดง่ายด้วยปลายนิ้วนะครับ บางคนเนี่ยถ้า30,000กว่าโลผมพูดเลย ถ้ารถที่ไม่ยอม service นะครับ จะต้องมีอาการแบบช่วยเร่งเครื่องมันนิดนึงนะ เร่งเร่งเร่งมันหน่อย เพราะว่ามันจะไม่ขยับติดดี แล้วก็สิ่งหนึ่งเลย desmodromic นะครับ ระบบไม่มีสปริงวาล์วเนี่ย ถ้ามันอยู่ค่า clearance วาล์วอยู่ในมาตรฐานที่ถูกต้อง ถ้าเราลองเร่งเครื่องดูไม่ต้องขนาดขับอะเอาแค่เข้าเกียร์ว่างเร่งเครื่องจะรู้เลยว่าอัตราเร่งอะ มันจะตวัดไวกว่าปกติ เสียงท่อจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง อย่าบอกว่าคันนี้ตอนได้มาเนี่ยยังไม่ service อ่ะก็สตาร์ทติดวิ่งได้ปกตินะครับ ก็เอาจริงล้างขายเลยก็ได้ แต่พอทำการ service ที่ถูกต้องแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตอนนี้วิ่งโคตรดีเลย